สวัสดีครับ ถอดประกอบ ปั๊มน้ำมันเครื่อง โตโยต้า 2JZ GE VVTI ชิ้นส่วนเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมล้างเบื้องต้นขูดดินขูดอะไรออกก่อนเดี๋ยวจะ แยกชิ้นส่วนให้ดู พอล้างคร่าวๆได้แล้วก็ใช้ บล็อก เบอร์ 27 เนาะแล้วก็คลายชุด relief valve ตัวนี้ออกเอามาคีบปากกาแล้วก็หาอะไรรองนิดนึงแล้วก็ออกแรงขันออก แล้วก็ดูข้างในเขาก็จะมีชุดสปริงชุดลูกสูบ relief valve แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นแหวนอลูมิเนียม ถ้าเป็นแหวนอลูมิเนียมเนี่ยจะเป็นของเครื่อง 2,500 ซีซีถ้าเป็นเครื่องเทอร์โบ เครื่องเทอร์โบตัว 3,000 มั้งใช่ไหมก็จะมีชุดตรงนี้จะเป็น O-ring ตามนี้แล้วก็เขาก็จะมีสปริงนี่ แล้วก็จะเป็นชุดลูกสูบ relief valve ลักษณะนี้ ลูกสูบตัวนี้จะต้องคล่อง ห้ามติดข้ามขัดเขาจะมีวาล์วมีบ่าสัมผัสแบบนี้นะ ทีนี้แล้วก็ถอดตัวนั้นเสร็จแล้วก็มาวางลงแล้วก็ใช้ไขควงแฉก ตัวตอกหัวทู่ ตอกน็อตรอบนี้ออกให้หมด อันนี้จะเป็นชุดเฟืองน้ำมันเครื่อง อันนี้ผมตอกไว้แล้วตัวหนึ่ง เนี่ยตอกออกอย่างเงี้ยทุกตัวเลย โอเคเดี๋ยวตอกก่อนนะ ตอกให้ขยับได้หมดแล้วก็ใช้ไขควงคลายออก ให้ครบทุกตัว แล้วก็หยิบน็อตออกมาก็มีทั้งหมด10ตัวมั้ง แล้วก็ แกะฝานี้ออกมาก็จะเป็นแบบนี้แต่แทนนี่นะเป็นฝาอลูมิเนียม ไม่มีปะเก็นนะครับ วางไว้ก่อนเดี๋ยวไปล้างกันแล้วก็จุดสังเกตเห็นไหม ตรงนี้เขาจะมี จุดสามเหลี่ยมยกไปดูใกล้ๆนี่ เห็นไหมจุดสามเหลี่ยม ตัวในก็มีจุดสามเหลี่ยมจุดสามเหลี่ยมจุดสามเหลี่ยมอันนี้เป็นเครื่องหมายที่เราจะต้องใส่ให้ตรงกันเดี๋ยวตอนประกอบจะให้ดูว่าใส่ลักษณะไหน เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวล้างออกก่อน เดี๋ยวถอดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เป็นเฟืองอย่างนี้ วางไว้ก่อนแล้วก็ชุดนี้ ชุดนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ ไว้ก่อนมาเดี๋ยวผมไปล้างก่อนนะ พอล้างเสร็จแล้วก็ล้างได้ประมาณเท่านี้นะครับทีนี้ต่อไปจะมา ตรวจสอบว่าเขาอยู่ในค่าสเปคการใช้งานไหม เรามาเริ่มต้นด้วย ตัวลูกสูบ Relief Valve วิธีการตรวจสอบ ก็ ดูบาร์สัมผัสหน้าวาล์วนี้เป็นรอยเป็นอะไรไหมถ้าเรียบดีก็ใช้ได้แล้วก็ใช้น้ำมันเครื่อง ทาที่ลูกสูบ นิดหน่อย เห็นนะ แล้วก็ทาให้ทั่ว แบบนี้เลยแล้วก็ หย่อนลงไปในรูเขาแบบนี้ แล้วก็ปล่อยให้เขาตกลงไปเอง ถ้าเขาตกลงไปเองอย่างราบรื่นก็แสดงว่ายังใช้ได้ ในที่นี้หล่นลงไปแล้วอย่างราบรื่นใช้ได้ ตอนนี้เอาออกมาก่อนต่อไป ตรวจสอบ โรเตอร์ ทีนี้ไอ้ ลูกศรสามเหลี่ยมเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ย มันใส่ตรงกันไม่ได้นะเพราะว่ามันจะไม่ลงร่อง อันนี้ใส่ตรงได้ถ้าอยู่อย่างเงี้ยใส่ตรงได้แต่ถ้าใส่ลงไปแล้วเนี่ยนะคือเขาให้แค่ว่าเอา อะไรนะเอาเครื่องหมายเนี่ย ขึ้นด้านบนแค่นั้นตอนใส่คือจะวางตรงอ่ะมันตรงไม่ได้หรอก เนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันไม่ลงร่องไม่ลงรูตัวนี้ นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นที่ในคู่มือเขาบอกว่าแค่ให้หงาย ไอเนี้ยหงายลูกศรเนี่ยขึ้นแล้วก็วางลงไปนะ ปึ๊บ อุ้ยโทษ วางลงไปแล้วก็เอาตัวนี้ใส่ลงไปคือยังใส่ยังไงก็ไม่ตรงกันหรอก เพราะฉะนั้นใส่เขาให้หงายขึ้นแค่นั้นตอนใส่ นี่นะเราก็ใส่อย่างนี้แล้วทีนี้วัดค่า ระหว่าง ร่องโรเตอร์ตรงนี้ ค่า standard เขาให้อยู่ที่ 0.310 ถึง 0.490 มิลลิเมตรวัดด้วย feeler gauge เรานี่แหละ ในที่นี้เดี๋ยวจะใช้ 0.30 ก่อนนะเข้าไหมระหว่างโรเตอร์ ไม่เข้านะก็แสดงว่าอยู่ในค่า ดีด้วยเพราะชิดเดี๋ยวจะลองเอาค่า จุด 0.27 มิลลิเมตร ไม่เข้าก็แสดงว่าอยู่ในค่า เพราะว่าเขาเล็กลง 0.25 0.25 ก็คือน้อยฝ่าก็ยังใส่ได้ก็แสดงว่าเขายังไม่หลวมใช้ได้ มีระยะประชิดอยู่ ต่อไป ด้านข้างระหว่าง โรเตอร์กับเสื้อตัวนี้ค่า standard เขาให้ไว้ที่ 0.100 ถึง 0.175 มิลลิเมตร นี่อยู่ 0.1 ใส่ลงไปปึ๊บ เข้าได้ปึ๊บยังอยู่ในค่าหนืดๆอยู่ 0.1 นี่นะโอเคอันนี้ผ่านต่อไป ด้านข้างเอาโดยใช้สันของเวอร์เนียนี่แหละเสียบเข้าไประหว่างร่องตัวนี้อย่างนี้ ค่าที่มาตรฐานค่า standard ของเขา อยู่ที่ 0.030 ถึง 0.090 มิลลิเมตร 0.030 โอ้ยมองแทบไม่เห็นเลยก็คืออย่างเอาก็ เอาเบอร์แรกของ feeler gauge เนี่ย โอเค ผ่านใช้ได้ มันบางมาก อันนี้คือค่าของการวัดเดี๋ยวจะเขียนเป็นตัวหนังสือไว้ให้ว่าค่า standard ค่า maximum อยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวตอนลงโพสต์ก่อนทีนี้ต่อไปเรามาประกอบกัน ประกอบไปนี่ก่อนก็แล้วกันตัว ไอ้ relief valve pressure ตัวนี้ทาน้ำมันเครื่องไว้ที่เกลียวนิดนึงแล้วก็ป้ายแหย่ลงไปข้างในให้ เขาหล่อลื่นแล้วก็นี่เลยลูกสูบทาหน้าสัมผัสน้ำมันเครื่องทาลงไปให้ทั่ว นี่ทำนี่เลยแล้วก็หย่อนลงไปปึ้ง ลงไปอย่างดีเลยหันรูออกมาทางรูนี่หน่อยก็ได้ นี่ แล้วก็ สปริง กันใส่ ลูบๆน้ำมันแล้วก็มือไปป้ายหน่อยนึง นะ แล้วก็ใส่ลงไปใส่ทางไหนก็ได้สปริงเขาเท่ากันหมด ใส่ลงไปให้ในอยู่ในรูไอ้ลูกสูบเขานี่นะ แล้วก็ในที่นี้ <laughs> ไม่ได้ซื้อไอ้ แหวนตัวนี้มาก็เดี๋ยวใช้อันเก่าไปแล้วกันนะ ตัวที นี่เลยใส่ลงไป แล้วก็น็อตแป้วทาเกลียวหน่อยนึงทาน้ำมันนิดนึง เกลียวทาเกลียว แล้วก็ใส่ลงไป พอไขน็อตชนดีแล้วก็ไขให้แน่นที่แรงบิด 49 นิวตันเมตร โอเค ผ่านไปแล้ว แล้วก็มาใส่ชุดโรเตอร์ทาน้ำมันหน่อยนึงให้ทั่วผนังนี่เขา ไป ขอบนี้ด้วย นะ แล้วก็ตรงนี้อีกนิดนึงขอบ ขอบตรงนี้ โอเค แล้วก็ ทาตรงนี้นิดนึง แล้วก็ด้านหลังนิดนึง แล้วก็ป้ายให้ทั่ว แล้วก็อย่าลืม รถวิ่งผ่าน เอาเครื่องหมายนี้ขึ้นด้านบนแล้วก็วางลงไป ทาให้ทั่วเอามือป้ายๆนี่แหละวางลงไปฟึบนี่ ต่อไปแล้วก็ตัวนี้โรเตอร์ด้านในตัวขับทาน้ำมันเครื่องนิดนึง ทาไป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 แล้วก็ป้าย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 นี่ให้ทั่วตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดปึ๊บปึ๊บแล้วก็เช็ดด้วยมือ แล้วก็ หงายลูกศรลูกเครื่องหมายนี่ขึ้นอย่างที่บอกไว้เขาใส่ยังไงก็ไม่ตรงเพราะรูเขาจะเยื้องเพราะฉะนั้นเขากำหนดให้แค่หงายลูกศรขึ้นแค่นั้น แค่นี้นะ ต่อไปชุดนี้เขาจะไม่มีประเก็น แล้วก็ทาน้ำมันเครื่องเบาๆตรงนี้ แบบนี้เลยทาบางๆเบาๆ เพื่อลดการเสียดสีในขณะที่สตาร์ทครั้งแรกเดี๋ยวตอนก่อนสตาร์ทเราก็จะทำอีกขั้นตอนหนึ่งคือกรอกน้ำมันเครื่องเข้าไปก่อนหงายประกอบนะนี่เอาแค่นี้ก่อน แล้วก็ทาป้ายๆตรงนี้ รอยสัมผัสตรงนี้นี่นะครับ นี่แค่นี้แหละด้านนอกไม่ต้อง เช็ดลงมาเช็ดลงมาอย่างนี้ แล้วก็วางลงไป รูนี้รูนี้ นี่ปึ๊บ โอเค แล้วก็ใส่น็อต นี่ใส่ลงไปวาง10ตัวน็อตเขา น็อตเขา10ตัว10ตัว10ตัวโทษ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  นี่เลยวางลงไป วางลงไป ปึ๊บเดี๋ยวใส่น็อตก่อนนะ พอเรียงน็อตครบแล้วก็ไขด้วยมือให้เข้าไปชนทุกตัวก่อน นะแบบนี้ เดี๋ยวไขก่อน พอขันให้ชิดครบทุกตัวแล้วก็ไขให้แน่นที่แรงบิด 10 นิวตันเมตรให้ทุกตัวตามนี้นะครับไขครบทุกตัว10 นิวตัน พอไข ให้ได้สเปคแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นขบวนการถอดล้างทำความสะอาดและก็ตรวจเช็ค ปั๊มน้ำมันเครื่องของ โตโยต้า 2JZ-GE ตามนี้เลยขอบคุณครับที่รับชม